อันเพลงมาหันม้วนม้วนพะนะ
ฮะเพลงไหน
เพลงมาหันนี่แหละ
เพลงไหนบ้าง
เพลงข่อยกอดเจ้าม้วนม้วน
บอก
เพิ่นมาเฝ้าร้องมื้อนี้คุณน่ะท่านเลี้ยงเลี้ยงถ่ายอยู่
เหลืออยู่นะครับผมสำหรับรถแห่นะครับไทยรถแห่นะครับผมเดี๋ยวขายบัตรสักก่อนขายบัตรสักก่อนนะครับ129 บาทนะครับสำหรับบัตรกลุ่มปิดนะครับแล้วก็บัตรหน้างานนะครับ เพิ่มไปอีกบาทหนึ่ง
เพิ่มอีกบาทหนึ่ง
เป็น130 บาท
130 บาท
นะครับผม นะครับเร่งรีบนะครับเพราะว่าการซื้อพร้อมกันนี่เพื่อจะได้เขากลุ่ม มันสิเลือกก่อนมันสิเลือกก่อน
มันจะแยกกันทันที
โอเคกันแล้วกันนะครับขอเสียงพี่น้องคนสิไปนอนหน้าน้องมาขอเสียงนะครับ เบื่อไปโซฟาเบื่อไป ลงสู่ระบบกันแล้วกันครับฝากตอนในรอบนี้กันแล้วกันครับ อ่อนซ่อนพวกมาไล่หมอลำไฟยิ่งไฟวันนี้คือหอดประแดกบักฮุงบักเน่าบักเขือเขี้ยขาดกับพงกับขาดแล้ว โอ้ เอาพวกไปนาเสด็จครับ ลูกสาวไทย คืองามแท้ มานอนนา อายบ่ ลายสิยกพันคอ แต่เอาดวนน้องลาละพา น้องมาอยู่นา ลายสิพาน้องลาต้มไก่ อยู่นา
รัตนาพรแบน นะ พัดลมติดหัว ผู้ใดเฮ็ดลูกควาย โอ้เฮ็ดเจ้าของเอง
น้องนา ไปบ่เนี่ยไปบ่ อย่ามาพี่น้องครับโยนย้อน
มากับมาในงานครับแล้วอุดหนุนรัต อุดหนุนเสื้อรัตนาพรแบนได้เลยนะครับ ใบพัดลมฟันผมมันเข้าไปพี่น้อง